วันนี้เป็นอาหารใต้นะครับ ก็เลยเอาเพลงอกหักจากปักใต้มาสักนิดหนึ่ง ขอบคุณมากครับ ครับแม่ อกหักจากปักใต้จ้ะ แม่ช่วยเปิดด้วยนะไม่ได้ร้องนานแล้วลืมไปหมดแล้ว อกหักจากปักใต้ แล้วเปิดจริงด้วย ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา โมจ้า ลูกไม้ ช่วยหน่อย พบความแพ้พ่ายจากใต้เมื่อรักมีรอย หัวใจเหงาหงอยกลับบ้านอีสานวันนี้ ลง รถทัวร์มาหายาโม ร้องไห้โฮแม่สาวทักษิณทำพี่ รักหลานกรมหลวง หลอกลวงให้ช้ำชีวิต ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้าว จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอนสู่เมืองชุมพรสุดฟ้ามาคราหน้าหนาวใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำลา จริงใจเพียงเจ้าเรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยาง ลงรถทัวร์มาราชสีมา สุดเววา ใจหายมาไกลสว่าง แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมินห่างกลับมารักษา แล ใจ หันมาทีไรแม่ขำสะใจตลอดเลย จ้ะ ถ่ายรูปเลยแม่ ฮะ มา แม่ถ่ายเพื่อนหน่อยเร็ว จับมือจับมือ ลงรถทั่วเมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายมาไกลสว่าง เจ้าเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเหมือนห่างกลับมา รักษา และ ใจ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะแทงค่อยๆแทง รีบเสี่ยวทำไมยังแกะไม่ออกเลยตั้ม ไปดีละดีละ ต่อหาไม่ได้แม่วนาบอก เร็วเออ เอาทำนี่แหละ โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับรักข้างกองฟางเลยมีแน่นอนแน่ใจร้อนเหลือเกินวัยรุ่น ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับสวยงาม ขอบคุณครับ FC ระยอง อันนี้พี่น้ำมนต์ FC ระยองขอเพลงหยุดเสียใจไว้ที่ฉันครับว่าเพลงใครร้องไม่เป็น อันจ๋าจ๋าไม่ขอเพลงช่องว่างในหัวใจขอบคุณมากครับพี่น้ำมนต์ หยุดเสียใจไว้ที่ฉันเวอร์ชั่น ไรอัล กาจบัณฑิต ร้องไม่ค่อยเป็นเลยครับ เพราะว่า ลืมไปแล้วเพลงนี้เอาขอบคุณมากครับแม่ อย่าเสียใจ อย่าเสียใจขอบคุณครับแม่ แล้วก็ จับ จ้าขอบคุณครับได้เลยแม่โอ้โหถ้าแบบไม่เคยจับ ขอบคุณครับแม่ จ้า จับได้เลยแม่โอเคโอเคครับ โอเคครับ ลงมาติด เอาสบายเลยสิ สบายเลยวันนี้ ติดเลยเพื่อนนี่เอาไปไหนมาติด ติดสองข้างมา แล้วตั้งมาช่วยหน่อย เฮ้ยนี่งานอะไรเนี่ยทานโทษ ครับผมเดี๋ยวจะอ่านนี้ไปขอเพลงจุดเสียใจไว้ที่ฉัน FC ระยองอย่าเสียใจ นักเลยฉันก็เคยเสีย กอกหักมา พอแล้วครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ช่องว่างในหัวใจ อยากไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร ขอใจจากเธอคนนี้แทนรักที่มันหายไปช่วยเติมช่องว่างในหัวใจ ก็เพราะเธอคือคนสุดท้ายที่ฉันมี ประมาณนี้ครับ